สวัสดีนะคะ วันนี้ พามารู้จักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าปุ๋ยน้ำที่มีชีวิตเนาะ อันนี้ต้นทุนต่ำมากนะคะ หนึ่งลิตรกว่านี่ก็ประมาณ แค่ ไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อที่ผลิตไว้นะคะ รอบๆบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ปกติก็จะใช้ประจำอยู่แล้วนะคะที่บ้าน
เทลงไปเลยนะคะ
วันนี้เราเอามารดผักนะคะเราสามารถรดได้โดยตรงเลยนะคะ
นี่กุ้ยช่ายค่ะ เทรด
ค่ะ ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะคะ
เลยไม่ตายนะคะมันจะ
ไม่ใช่ เอ่อ ไม่เหมือนน้ำหมัก
เป็นปุ๋ยเย็นนะคะ
อื่นๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยเย็นนะคะ
ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์ตัวนี้จะทนความร้อนได้ถึง
อย่างเวลารดมะนาวบางทีที่บ้านก็เทไปเลยนะคะอ่ามันจะเป็นมะนาว
ร้อยองศานะคะ ค่ะ
มะนาวบ่อซีเมนต์เนาะ เทไป
ก็จะช่วยให้ราก
บ่อละสองสาม ขวดหรือห้าลิตรเลยก็ได้นะคะค่ะที่บ้านก็จะใช้ประจำนะคะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ
อ่าของพืชยาวขึ้นนะคะ ค่ะ หาอาหารได้
ค่ะ ก็จะใช้แต่ตัวนี้ค่ะก็อาจจะมีปุ๋ยคอกเสริมบ้างนะคะ
ดีขึ้นการงอกก็ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ต้นทุนต่ำมากนะคะ
ค่ะก็ใช้ได้ดีค่ะไม่ตายนะคะไม่เหมือนพวกน้ำหมักนะคะ
ขวดละหนึ่งบาทค่ะ ค่ะใครยังไม่ เคยใช้นะคะทดลองใช้ได้ค่ะมะนาวที่บ้านก็
ที่ต้องผสมน้ำก่อนรดเนาะ อันนี้เทได้โดยตรงเลยค่ะอันนี้ก็เทรดกุ้ยช่ายไปแล้วนะคะ
ใช้แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
ผัก ปลูกไว้กินรอบๆบ้านค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
สีสวยมากค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ที่ชอบจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าตัวเองอะค่ะจะตั้งศัพท์มาใช้เองว่าเป็น ปุ๋ยน้ำที่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตก็คือสามารถเพิ่มปริมาณได้